ครับตอนนี้ขึ้นแล้วใช้งานได้นะครับ ขึ้นมาหมดเลย ทีนี้เลือกได้แล้วนะครับอ๋อดูได้เลยนะ เราสามารถเลือกเมนูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีกรอบสีแดงๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ นี่มันจะบอกมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ เนี่ย min min ก็คือ สิบจุดสาม นะครับ ก็คือตอนสตาร์ทนะ มันดึงไป สิบจุดสาม แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกเนี้ยนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นนะครับ OBD2 นะสำหรับต่ออ่านโค้ดลบโค้ดนะครับ ของรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Jfind นะ รุ่น JF700 Pro นะ ผมก็จะมารีวิวให้ชมนะครับว่าเฮ้ยมันจะใช้งานยังไงเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้เอาไปต่อกับรถยนต์นะ ผมจะเอาไปต่อกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ารถยนต์เนี่ยเสียบ OBD2 เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลบโค้ดได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่ามันจะใช้งานด้วยกันได้ไหมนะครับ ซึ่งรถที่ผมเอาไปใช้ก็จะเป็น Honda นะ ของผมมีเป็น Honda อยู่เป็น Honda Click นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะสามารถอ่านโค้ดได้ไหมนะ ถ้าอ่านคลิกได้นะครับ รุ่นอื่นก็น่าจะอ่านได้ด้วยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นรอบๆกล่องเนาะนะครับ พอเราแกะออกมาปุ๊บเราก็จะเจอตัวคู่มือนะพลิกหน้าพลิกหลังนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกหมดนะครับว่าเอ้ยคู่มือเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างนะ โดยหลักๆแล้วนะครับตัวเครื่องมันจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ ซึ่งตัวที่ผมซื้อมาจะเป็นตัว Pro นะ ตัว Pro นะครับ กับตัวที่เป็น JF700 ธรรมดาเนี่ย มันจะต่างกันที่ตัวหน้าจอนะ ขนาดหน้าจอจะเป็น สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันหมดนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโหมดของ Start Up Test นะ Charging Test ไม่มีนะครับ ในการวัดพวกไดชาร์จ หรือว่าวัดกระแสสตาร์ทจะไม่มีนะ แรงดันในการสตาร์ทครั้งแรกจะไม่มีเนาะ ส่วนตัว Pro กับตัว Ultra ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ไม่สามารถวัดตัว เอส โอ เอช ได้หรือว่าวัดสุขภาพแบตได้นั่นเองนะครับผมนะครับ ซึ่งราคาก็จะต่างกันอยู่นะนะครับ แต่ตัวที่ผมเอามารีวิวครั้งนี้จะเป็นตัว Pro นะ ตัวธรรมดานี้นะครับ ตัวจอใหญ่นะครับ สองจุดแปด นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นคู่มือเบื้องต้นนะ ส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นตัว body เขาเนาะนะครับ ตัวเครื่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Pro เนาะนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ หน้าจอก็จะใหญ่ทีเดียวนะนะครับ แล้วก็มีปุ่มอะไรกดง่าย มีไฟแสดงสถานะสามดวงนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ติดนะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอา OBD ไปเสียบเนาะนะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ผ่านเจ้าพอร์ต ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมลองต่อไฟให้ดูหน้าจอดีกว่านะครับ ว่าหน้าจอสีสันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ อ่า ขึ้นแล้วนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราพร้อมใช้งานเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือเรายังกดอะไรไม่ได้นะเห็นปะเพราะว่ามันไม่ได้ต่อกับ OBD นะครับ เนี่ยมันจะกดอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ยนะ ปุ่มเขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ปุ่มนะครับ ก็คือจะมีปุ่มเอาไว้ เลือกเมนูตรงนี้แล้วก็กด enter เข้าตรงนี้ปุ่มกดออกมาฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันสองตรงนี้เอาไว้ตั้งค่าลัดได้คีย์ลัดนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมหน้าจอชัดแจ๋วนะครับ อ่าแล้วก็ตัว OBD2 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้มาแค่นี้เลยเจ้า OBD2 อันนี้เอาไปเสียบกับรถยนต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องเอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องซื้อหัวแปลงมาอีกทีนะซึ่ง Honda ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแบบสี่ pin แบบนี้ Honda นะมันจะมีสี่ pin กับหก pin นะเราก็ไปเลือกดูก่อนนะครับว่ารถเราเนี่ยมันใช้กี่ pin นะครับเราก็ไปซื้อปลั๊ก OBD ที่แปลงมาเป็นตัวปลั๊กกล่องของเราให้มันตรงกันนะนะครับอันนี้เป็นสี่ pin นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปต่อเข้าที่รถนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองอ่านค่าดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับเจ้าตัวนี้ก็สามารถจะลบโค้ดในรถเราได้ด้วยนะถ้ารถเรามันขึ้นโค้ดเนี่ยสามารถเอา OBD ไปต่อแล้วก็ลบโค้ดที่มันฟ้องขึ้นมาได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองจริงๆกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยต่อแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะครับตอนนี้นะครับผมก็เปิดฝาเอาสาย OBD2 ออกมาแล้วนะครับแต่รถของผมนะครับพอเปิดมามันเป็นหก pin นะครับซึ่งผมเข้าใจผิดมาตลอดนะผมคิดว่ารถผมเป็นสี่ pin แบบนี้นะครับแสดงว่าสี่ pin ตัวนี้น่าจะเป็นปลั๊กรุ่นเก่านะอันนี้ผมเข้าใจเองนะน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ มีความรู้หรือว่าเคยเจอนะครับปลั๊ก OBD รุ่นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งกันได้นะครับซึ่งรถรุ่นนี้ที่ผมนำมา ทดสอบนะหรือว่านำมา test ก็คือเป็นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปสั่งละนะครับเป็นสายตัวนี้นะครับ Y socket แบบนี้มาซึ่งมันจะเป็นสาย Honda หก pin ด้วยแล้วก็มีสายของ Yamaha มาให้อีกสองเส้นนะเป็นสาม pin กับสี่ pin แบบนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ มาแล้วนะครับ นี่นะครับสายมาแล้วนะครับ สายมันจะมีสาม in หนึ่งแบบนี้นะครับไอ้สีขาวสองอันเนี้ยนะครับก็คือเป็นของ Yamaha เนาะนะครับถ้าเป็นของ Honda หก pin มันจะเป็นแบบนี้นะนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองต่อกันดูครับ แกะฝาออกมาแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ นะครับปลั๊กหก pin นะเข้าไปนะครับ โอเคตอนนี้ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดนะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ ทีนี้ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับครับตอนนี้ขึ้นแล้วใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสแกน OBD ดูนะนะครับ เนี่ยครับ ก็คืออ่านได้นะครับเนี่ยมีเลือกมีอะไรได้นะครับ อลองสแกนดูนะครับ เนี่ยเจอแล้วนะครับนะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่สองนะครับเมื่อกี้ที่มันขึ้นอยู่นะครับ Turn on with energy off นะครับ read data นะครับ เราสักครู่นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาหมดเลยทีนี้เลือกได้แล้วนะครับ อ๋อดูได้เลยนะ นี่นะครับ มีค่ามีอะไรบอกนะครับ อ่านี่นะครับ มี number บอกนะครับ อี ซี ยู name นะครับ นี่ครับทีนี้ก็มาเลือกได้นะครับ นี่ครับ สามารถดู Data ได้นะครับ เนี่ยเรา view Data ได้ นะครับ นะครับ อ๋อ ดูได้หมดเลยนะนะครับ เนี่ย เราสามารถกดเข้าไปดูค่าได้นะครับ มันก็สามารถอ่านค่าได้หมดนะ นี่ อันนี้คือเป็น Live Data ก็คือเป็นค่าสดนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง วัดนะครับแบตเตอรี่นะ โดยการ test start นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ เลือกเข้ามาในแบตเตอรี่ตรงนี้นะ พอเรากดเข้ามาในโหมดของแบตเตอรี่ test นะครับ starter นะ นะครับ วัดแบตตอนสตาร์ทนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้อยู่นะนะครับ ก็ให้เรากดโอเคนะ แล้วก็ทำการสตาร์ทรถนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ นี่มันจะบอกมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ย min min ก็คือ สิบจุดสาม นะครับ ก็คือตอนสตาร์ทนะ มันดึงไป สิบจุดสาม แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกเนี้ย นะครับ ยัง ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เอาไป test แล้วเนี่ย มันต่ำกว่า เก้าจุดเจ็ด หรือว่า เก้าจุดห้า เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ก็คือมันไม่ค่อยดีแล้วนะนะครับ อย่างนี้คือวัดได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่าวัดจริงอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราบิดนะ มันก็จะขึ้นนะครับ ตาม มือที่เราบิดเนาะนะครับ เออใช้ได้จริงนะครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อสักครู่นี้เอาไปลองให้ดูแล้วมันสามารถอ่าน Connect นะครับ กับตัวรถ Honda ได้นะเนี่ยครับ เพียงแค่เราไปดูสายมาให้ถูกต้องนะครับผมนะครับ นี่นะนะครับ ของผมจะเป็นรถคลิกนะ คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือใช้เป็น หก พินนะนะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องแกะรถตัวเองดูก่อนที่จะซื้อเจ้า OBD เครื่องนี้นะนะครับ หรือว่าเราไปเช็คสายดูก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยเราซื้อเครื่องนี้แล้วเนี่ยเราต้องใช้เป็นสายตัวไหนนะ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันมาเป็นชุดเนี่ยนะครับ มันจะมาแค่ตัว OBD2 ธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็สามารถอ่านค่าเรียลไทม์ได้นะครับ เช็คสถานะแบตเตอรี่ตอนสตาร์ทได้ว่ามีกำลังหรือเปล่า หรือว่ามันเสื่อมไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดกระแสชาร์จได้นะครับ แล้วก็ เช็คในส่วนของเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ จากในเครื่องนี้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะ แต่คลิปนี้นะผมไม่ได้เอาไป test กับรถยนต์นะ เพราะว่ารถยนต์นะครับเขาจะมีแค่อ่านแล้วก็ลบโค้ดธรรมดานะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะจะซื้อไปใช้กับรถยนต์นะซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ไปดูสายตรงนี้ก่อนนะครับว่าใช้แบบไหนเนาะนะครับ ก็เอามารีวิวให้ชมพอดีว่าผมมีเครื่องเก่าอยู่แต่ว่ามันมันเจ๊งไปแล้วหน้าจอมันดำไปแล้วนะครับมันไม่ได้เสียเพราะว่าเครื่องมันใช้ไม่ได้นะนะครับนานมากแล้วนะครับเป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็เลยได้โอกาสมาซื้อเครื่องใหม่ไปดูมาเจอรุ่นนี้น่าสนใจดีนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น OBD เครื่องก่อนของผมเนี่ยมันอ่านมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะนะครับ คลิปนี้ก็เลยเอามาทำการลองอ่านโค้ดในมอเตอร์ไซค์ให้ดูนะครับผมถ้ารถใครขึ้นโค้ดก็ไปกดลบจากในตัวเครื่องนี้ได้เลยนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว